นี่ดีกว่าวัดใหม่พี่เรียน19มีไหมครับ
พี่เลน19 ไม่เหลือแล้ว
ครับ พ่อเปิ่นอีกพระที่ผมชอบเนี่ยพ่อเปิ่น
พอเปิ่นเพิ่งจะหมดไป ที่ผมต้องการโลภะออกไปเพราะว่าผมจะเลิก
ครับ
ตัวผมจะเลิกผมพอแล้ว
อ่ะดิวเดี๋ยวผมไปเหมาให้หมดบ้านแล้วก็คุณอาตั้งราคาไว้แล้วกัน กำลังนึกว่าจะมีพระโซนไหนที่ อยู่ในช่วงนั้นแล้วผมอยากเก็บพ่อแพรพ่ออุตมะพ่อเทียม
ไม่ทันกัน
ครับ พ่อแพรอุตมะพ่อเทียม
พ่อแพรผม ไป อย่างละ 3,000 องค์
ครับ
แพร 4,000 แพร
อันนี้มี
5,000
พ่อคงตะคอใช่ไหมฮะ เดี๋ยวนึกก่
พ่อคงตะเคาะ
อนว่าโคราชพระอะไรเก่งๆแต่พ่อคูณอ่ะได้อยู่แล้วครับพ่อคูณนั้นเก่ง
พ่อคูณก็คือชุดนี้แล้วก็จะมี ชุดคูณพันล้าน ชุดคูณพันล้านก็คือพวกเหรียญพวกหัวจรวด
ครับ
กับหัวกลม
ครับ
หัวกลมจะมีสองตูดตูด ตันกับตูดอุด กิ่ง
นี่ดีกว่าวัดใหม่พี่เรียน19มีไหมครับ
พี่เลน19
ครับ กระไหลทอง
ไม่เหลือแล้ว ไม่เหลือ ไปพร้อมกับรับเสด็จหมดแล้ว
ก็ที่พี่ห้องไลฟ์ได้มีสีชมพูอยู่ไงใต้โต๊ะอะ
พี่เลน19รู้สึกเหลือเนื้อทองแดงอยู่องค์เดียว เนื้อเงินกับเนื้อทองแดงอย่างละองค์
ก็แสดงว่าในวงการเขาก็ชอบเหมือนที่ผมชอบนี่แหละครับใช่ไหม
พวกเจริญพรก็ยังมีเหลือบ้างเล็กน้อย
ครับ
พวกเจริญพรพวก17 17จะเหลือนวาหุงขีดองค์เดียว
นวะกี่ตังครับตอนนี้โอ้ก็น่าเก็บนะ
บล็อกนวาหุงขีด
ครับ
ผมปล่อยอยู่ 20,000 กว่า
ได้ดิได้ดิ
ไม่ได้ติดมา
ได้ดิ
อยากให้ไปที่บ้าน
บล็อกนวะหรือเนื้อนวะครับ
บล็อกนวาสิ
อ๋อบล็อกนวะผมนึกว่าเนื้อนวะแหมเนื้อนวะ 20,000ได้มานี่แหละ
โอ้เนื้อนวาสอง
แหมมาดีแล้วบอกเนื้อนวะ
ไม่ของเรามันเก็บสวยไงพวกเราของผมจะเหลือแต่ภาพสวย
เฮียสมศักดิ์เขาคุณนะ เฮียเหรอ
เซียนมันทิพย์เอาพระเยี่ยมาขายหมดแหละ
อ๋อ
ใช่
คืนที่ใครไปโบกมาแล้วเฮีย
เนี่ยเซียนมันทิพย์เนี่ยเอา พระเยี่ยมาขายหมดแหละ
ที่เต่าที่มีเต่าเมื่อก่อนนี้มีเต่าอยู่
ใช่ เต่าปูหลิวผมเยอะที่สุดอะทั้งองค์อะอยู่กับผมอะ
ก็พ่อเปิ่นครับคุณอามาเหลือพ่อเปิ่นอีกพระที่ผมชอบเนี่ยพ่อเปิ่น
พอเปิ่นเพิ่งจะหมดไปพวกจีนมันเล่นไงจีนมันไปสักอะแล้วมัน มาหาผมที่บ้าน มันขนไปหมดเลยที่ผมต้องการโละผ้าออกไปเพราะว่าผมจะเลิก
ครับ
ตัวผมจะเลิกผมพอแล้ว
อ่ะดิวเดี๋ยวผมไปเหมาให้หมดบ้านแล้วครับคุณอาตั้งราคาไว้แล้วกัน
ก็อยากให้ไป
ครับ
แล้วไปเหมาพวกผ้ายันผืนใหญ่ๆของหลวงพ่อคูณน่ะ
ครับ
ผ้ายันที่ถือเดินตอนงานศพ
ครับ
นั่นน่ะ มีหลายร้อยผืน รอยตีนรอยเท้ามีเป็นพันผืน
เนี่ยขนาดพระคุณอาออกมายังต้องมาถึงผมอะมีคนมาเสนอผมก่อนแล้ว
<laughs> คือเข้าใจไหมว่าตอนนี้ พวกเพจที่เคยเอาผ้าผมโดนปิดกั้นกัน
ครับ
โดนตัวแดงกันเยอะ พวกไอ้ซันลังสิตพวกนี้โดนหน้ามหาลาภโดน
ครับ
พวกกลุ่มใหญ่นะ
ครับ
โดนกันนะ แล้วก็เลยทำให้ผมอึดอัดอ่ะ แล้วคราวนี้ลูกๆบอกพอได้แล้วป้าพอได้แล้ว
ครับ
เลิกเถอะ โละให้เขาให้หมดเลย แล้วเลิกเลย ผมก็คิดว่าเอานี้พวกนี้นะที่เป็นหลักๆ
ใช่ มันไม่รู้ว่าคนละตัวมันติดได้หรือเปล่า
จะมีพวกพระขันพร้อมตะกรุดทองคำ
ของ ของ
คูณรุ่งโรจน์ไงฮะ
อ้าวน่าสนใจคุณอาอันนี้น่าสนใจ
หลวงพ่อคูณ อันนี้จะมี
ผมมาเป็นคนศรัทธาพ่อคูณพ่อเปิ่นพ่อเทียมพ่อแพรพ่ออุตมะอันนี้ครับคือต้องบอกว่าไม่ได้เกี่ยวกับการซื้อขาย
ครับครับ
ถ้าผมจะซื้อเก็บผมซื้อเก็บพระที่
แล้วก็จะมี
ผมรู้ว่าเก่งครับ
ภาพพวกนี้ของพ่อคูณอันนี้ปีลึก
ครับ
อันนี้ของกรมไปรษณีย์สร้าง
ครับ
ออกจากกรมไปรษณีย์
พระคุณอาแท้หมดแหละ งั้นเดี๋ยวไปงั้นเดี๋ยวต่อเดี๋ยวขับรถให้พี่ด้วย
สอนฤทธิ์เพิ่งหมดไปเมื่อวาน
ครับ
20 ลังหมดเกลี้ยงแล้ว
ตอนนี้ได้องค์กี่ตังค์นะสอนฤทธิ์
<laughs> ผมส่งอยู่50 บาท
ผมยังว่าอยู่ตอนนั้นมีคนมาส่งผมละ300ผมซื้อมากี่กล่องนะกี่ร้อย500-600 องค์นะ
เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างนี้คือ700 ปีเชียงใหม่
ครับ
เนี่ยพวกนี้หลวงพ่อคูณปลุกเสก
อันนี้น่าสนใจน่าสนใจ
มีพระรอดกับพระคง
คือตอนนั้นคือพระออกคุณอาก็ไปเหมามาเลย
ผมเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อคูณนะ
แม่คือทุกวัดเนี่ยคือชอบก็คือท่านออกแล้วก็เหมาแล้วก็ตัดก่อน
ใช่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 เรามีกำลังอยู่แล้ว
แล้วก็ตัดก่อนครับ
ครับ เนี่ยพวกนี้คือพวกผมกลุ่มพวกผมเป็นคนสร้างเนี่ย
ครับ
พระชุดนี้
แล้วก็จะมีใช่มั่งไม่ใช่มั่งนะฮะ
อย่างเงี้ยอย่างนี้ก็ มีพอสมควรหลวงพ่อคูณ
เพราะครูเนี่ยคือ
อาจารย์แล้วองค์นี้ล่ะองค์นี้ผมอยากรู้องค์นี้ใช่ไหมหรือว่า
ครับ ผมมารู้จักกับอันนี้ฮะอาจารย์มานิต
อืม
อาจารย์มานิตที่อยู่เพชรบูรณ์
มานิด ครับ
ครับ
ก็ส่วนใหญ่ถ้าคนในกลุ่มหลวงพ่อคูณจะรู้จักผมหมด
ครับ
เพราะเมื่อก่อนผมเป็น
ชุดนี้จะเป็นย้อนยุค
ย้อนยุคหมดเลยใช่ไหมครับ
ครับ
ส่งหลวงพ่อคูณใหญ่สุดแล้ว
ครับ
อย่างของหลวงพ่อกวยตอนนี้ก็
ชุดจะเป็นย้อนยุคเยอะครับ
โอเคครับ
เหมือนกับพระชุดนี้ไม่น่าใช่พระพี่อ่ะน่าจะเป็นพระคนอื่น
เหลือไม่กี่ร้อยองค์
เพราะพระพี่จะไม่ใช่สไตล์เนี้ย
เนี่ยอย่างหลวงพ่อกวยชุดนี้ไม่รู้เล่นหรือเปล่า
ไหนอะ พระหลวงพ่อครับ
ท่านที่ครับปี15เนื้อน้ำมัน
ก็ต้องเล่นนี่ครับ
ครับ ยังเหลืออยู่น่าจะเหลืออยู่300องค์
แพงไหมครับ
ผมส่งอยู่50 บาทเอง
เอาครับ
แต่ว่าคุณไปออกบัตรกันเองนะ
โอ้ผมไม่เอาบัตรอยู่แล้วครับ
เพราะว่าบัตรมันแพงกว่าพระไง
ผมดูว่า ผมดูว่าแท้ผมก็ซื้อ
มันดูง่ายตรงไหนใช้จมูกดูได้เลยนะรุ่นนี้
ครับ
คือตังอิ้วไม่มี กินตังอิ้วไม่มีเหลือแล้ว
ครับ
ก็บอกอายุพระอยู่แล้ว <laughs> มันง่ายตรงนี้ <laughs> อย่างนี้เดี๋ยวคุณลองติดต่อไปเนาะ เดี๋ยว
ได้เอาอย่างนี้ชอบครับคุณอา ก็ผมเช่ากับคุณอาผมก็ไม่ต้องผ่านใครไง
อยากให้ไปเหมา อยากให้ไปเหมาให้หมดทั้งบ้านเลย
ได้ครับ
ตะกรุดทองคำน่าจะ เหลือประมาณ ใกล้เคียง1,000 ดอก
คือคุณอาน่ะจะเก็บพระในช่วงปี30ขึ้นมาเยอะ36 30ขึ้นมาในเยอะเอาที่ผมดู
ผมเก็บตั้งแต่19แล้ว
ครับแต่ว่าที่จะเหลืออยู่จะเป็น30เยอะเพราะไอ้ก่อน30 คงไปหมดแล้วครับครับ
หมดไม่เหลือ หมด พวกหลักๆส่วนใหญ่ก็หมด คือจะเหลือแต่ผ้าย่อยที่
นี่จะเป็นยุคหลัง
วงการ ยังไม่ขยับกัน
อันนี้เป็นยุคหลังแล้ว
ครับแท้ดูง่ายบางไผ่แท้
อืม
แร่แท้
แร่แท้อ๋อถ้าเป็นแร่บางไผ่
ครับ
จะเหลือแต่ผ้า
ใช่ไหม
ครับ
ย่อยที่วงการยังไม่ขยับกัน
ครับ ก็ผมก็เลือกเก็บที่ท่านเก่งแค่นั้นเองที่ผมถามเนี่ยผมก็เลือกเก็บที่ท่านเก่ง
อืม
ครับ
ผมอยากหาดูแร่บางไผ่
เดี๋ยวต้องไปดูว่า
เดี๋ยวผมไปเลือกที่บ้านคุณอาก็ได้นั่งคุยกันสักวันก็ถือว่าไปหาไปเยี่ยมเยียนครับผม
ไปเยี่ยมเยียนไปเที่ยว
ไปเยี่ยมเยียนครับ
ไปดูว่าผ้าเยอะแค่ไหน
ไอ้เยอะเยอะอยู่แล้วครับเยอะแน่นอนฮะ
อย่างเหรียญวัดบ้านคลองนี่ทุกองค์ผมมีกล่องให้นะ
ไม่เอากล่องครับคุณอาเก็บกล่องไว้เลยครับส่งยากครับ
กล่องผมมี
ผมเอามากล่องเดียวพอไว้ถ่ายรูปเป็นที่ระลึก
กล่องเดี๋ยวผมครับ
โอเคครับแล้วเดี๋ยวผมไป
ครับ แล้วก็โทรไป
ได้ครับ
ครับ
เฮียสะดวก ตลอด
ผมสะดวกตลอดครับเพราะว่าทุกช่วงนี้
สะดวกตลอดขอเป็นรอบอาทิตย์หน้าอาทิตย์นี้ผมมี
ไม่เป็นไรดีฮะดีเป็นอาทิตย์หน้าดีเพราะว่า
ครับ ผมมีคุมนักฟุตบอลน่ะ
ผมกำลังจะว่า จะเลยไปเที่ยวเพชรบุรีแล้วก็
ถุงใบ
ครับ
ถึงจะกลับ
ได้ครับอาทิตย์รอบอาทิตย์หน้าเจอกันครับ
ครับผม
ครับขอบคุณนะครับ
โทรไปล่วงหน้าเลยครับโทรไปล่วงหน้า
ครับ
ถุงเล็กถุงเล็ก
นี่ดูแล้ว
ผมอยู่ใกล้ๆเมืองทองเองบ้านผม
เฮียสมศักดิ์
อ่า ก็ผมเจ้าของร้านทวีคูณที่อยู่ตลาดพรีเซนเตอร์
แล้วมีเฮียสมศักดิ์คนหนึ่งสมัยก่อนที่ดีลกับแกมมี่
ไม่ใช่ผม
ไม่ใช่คนละคนใช่ไหมครับ
แต่ถ้าแบบว่าเฮียที่มีเต่าเยอะๆก็เฮียสมศักดิ์นี่แหละ
ผม ใช่
ใช่ใช่ไหม
ใช่ใช่ ก็ผมมีเป็นโอ่งอะตอนนั้น
แต่แปลกนะ ตอนเต่าขึ้นอ่ะเฮียสมศักดิ์ไม่รู้จักโอลูกแก
เออ ผมรู้จักคุณตั้งแต่ตอนมาขายพระเครื่องที่นี่
ครับ
ตอนที่ มีประกวด
ครับ
ครั้งเดียวมาครั้งเดียวแล้วก็ไม่ได้มาอีกเลย
ครับ ครับ
มา
เออ
ครับ
นั่นแหละเคยเห็นหน้ากันอยู่ครั้งเดียว
ครับ ปูหลิวว่าปูหลิวนี่ผมท่านเก่งมากผมนะบุกเบิกเลยปูหลิว ครับผม
ถ้าไอ้ใบเตยนะมันไม่มา
อ๋อพี่ใบเตย
ไม่มาจีบผมจนหมดนะ
ครับ
ไอ้ใบเตย
ที่ใบเตยตัวดำๆเล็กๆครับ
ได้ไปเยอะที่สุดที่ผมยาวๆใบเตยได้ไปเยอะที่สุด
ครับ ครับ ครับ
มันขนของผมไปเกือบหมดองค์
ครับ
<laughs> เนื้อนวะล้วนๆเลยตอนนั้น
ครับเดี๋ยวผมต้องไปแน่นอนครับอย่างนี้คือไปแล้วได้ดูอะไรสบายๆพระแท้หมดพระแท้หมดเนี่ย
รับรองเรื่องแท้
มันได้เสียอยู่แล้วครับ
เรื่องแท้รับรองแท้หมด
ครับ
ทุกอย่าง 086 512 7234
น่าจะได้ประมาณแค่นี้แหละพี่
ครับโอเคครับ
ครับ อะไร
โอเค
สมศักดิ์ ครับ
ครับ
ครับจะไปก็โทรไป
เนท
เดี๋ยวผมส่งพิกัดมาทางไลน์ทางนี้ได้ไม่ใช่เหรอ
ให้
อยู่ที่ไหนนะครับ
เนี่ย
คุณอาครับอยู่ที่ไหนนะ
ผมอยู่ ปทุมฮะ
โอ้ผมไปถูกสบายมาก
ปทุมก็คือ ไลน์ของคุณเดี๋ยว นี่เพราะเรามี SMS อันนี้ตัวนี้ ผมส่งพิกัดมาได้
ชุดนี้โอเคครับ
ครับ
เออ
เก็บได้ขายได้แล้วแต่ ครับ
โอเคโอเค
รอบสัปดาห์หน้า พฤหัส
เราไปชนกันที่บ้าน
พฤหัสครับครับขอบคุณครับ
อันนี้แยกไว้เนี่ย
อ่ะตรงนี้ครับ
จ้ะ โอเค
อันนี้แยกไว้เนี่ยเคสที่จะ
อ่าสัก
สวัสดีอาจารย์
ผม
อันนี้ครับ
ไม่ได้เจอหรอกพรุ่งนี้
ฮะ มา
น้องก็หาคิวให้
สัก
โอเค
12ได้ไหม
12,000เลยครับ
อ่า
น่าจะยากนิดนึง
ไม่ได้สักเท่าไหร่
ได้สักน่าจะได้สัก 7,000
7,000
ครับ
พอได้ค่ารถ
7,000เอาไปค่ารถกลับบ้าน
อ่ะ 7,000 บาทโอเค 7,000
นะ
เลขบัญชีครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเปิด
ได้ครับ
เป็นอย่างเงี้ยเอามันไม่ไหว อาจารย์ต้องไป
อัน นี้บาทข้างนี้ด้วยเนี่ยด้วย อะไรที่ลองขากูลองมา7 ปีแล้ว
กรุงไทยครับอาจารย์
ตัดออกเลยนะพี่ถ้าไม่ใช่ จะไอ้นี่อะไรมี จะให้เช็ครู้ไง
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับ ครับเช็คเอด้วยนะครับ
โอเคครับ
คราวหลังมาทุกคนต้องมี QR code ติดตัวมาด้วย
โอเค
ครับ
สร้อยพระคาถาโกลด์แอนด์ซิลเวอร์ที่คุณปรับเปลี่ยนได้ตามสไตล์ของคุณเอง